แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมอ่ะมันสำคัญ สวัสดีครับผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอังคารที่ สี่ มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเอเชียแทบจะไม่มีลงสนามเลยนะครับผมก็เลยจะขอโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกสองคู่นะครับในอเมริกาใต้ซีรีบีบราซิลและพรีเมราดิวิซิโอนอุรุกวัยอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ซีรีบีบราซิลนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง มิราโซเปิดบ้านพบกับกัวรานีศักยภาพชื่อชั้นของสองทีมนี้พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับโดยเจ้าถิ่นมิราโซฟอร์มค่อนข้างแกว่งในช่วงหลังนะครับแต่อย่างน้อยได้เล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของทรงบอลยังวางใจได้มากกว่าทีมเยือนกัวรานีนะครับซึ่งมาตรฐานทีมผลงานตกลงไปเยอะมากนะครับพวกเขาเล่นมาเจ็ดเกมนะครับแพ้ถึงห้าเกมรั้งอยู่ท้ายตารางเจอกันชั่วโมงนี้ผมมองนะครับว่ามิราโซยังดูดีกว่าพอสมควรครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยหากไม่ใช้โอกาสเปิดกันเองนะครับสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะได้เชียร์มิราโซนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมราดิวิซิโอนอุรุกวัยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโปรเกโซเปิดบ้านพบกับเซโรราโก อันดับบนตารางเจ้าถิ่นอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ความเป็นจริงแล้วศักยภาพพวกเขาเป็นรองนะครับและฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างแกว่งนะครับเจอกับทางเซโรราโกนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยชนะนะครับแต่ช่วงหลังก็เป็นทีมที่แพ้ยากนะครับแล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันคู่นี้ต้องบอกนะครับว่าเซโรราโกเนี่ยค่อนข้างคมนะครับเจอกันห้าเกมหลังสุดเซโรราโกไม่แพ้นะครับชนะได้ถึงสามเกมนะครับเพราะฉะนั้นเจอกันแบบนี้ผมบอกนะครับว่าสูสีเป็นบอลสามหน้าแน่เชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าเซโรราโกจะไม่แพ้กับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์เซโรราโกนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกอเมริกาใต้นะครับเชียร์มิราโซและเซโรราโกขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ